ในป่าลึกแห่งหนึ่งซึ่งเงียบสงัดและถูกปกคลุมด้วยหมอกหนา งูใหญ่มหึมาที่มีตำนานเล่าขานว่าคือพญานาคเฝ้ารักษาสมบัติใต้ดินมาเป็นเวลาหลายร้อยปี มันมีความสามารถในการควบคุมธาตุน้ำและดินเพื่อปกป้องการรุกราน แต่ไม่เคยมีใครกล้าเข้ามาใกล้หรือพยายามต่อกรกับมัน จนกระทั่งวันหนึ่งสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่เรียกว่าพีเดเตอร์เดินทางมาถึงโลกเพื่อค้นหาสิ่งท้าทายในการล่า มันสามารถพรางตัวและมองหาสิ่งมีชีวิตด้วยความร้อน มันถูกดึงดูดด้วยพลังอำนาจของงูใหญ่ และเห็นว่านี่คือคู่ต่อสู้ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ พีเดเตอร์เริ่มซุ่มโจมตีงูใหญ่ในขณะที่มันเลื้อยไหลผ่านแม่น้ำแต่ความสามารถของงูใหญ่ในการสังเกตความเคลื่อนไหวเล็กๆรอบตัวมันทำให้มันรู้ตัวก่อนที่พีเดเตอร์จะเข้าโจมตี งูใหญ่พุ่งตัวขึ้นจากแม่น้ำพร้อมกับหมุนตัวล้อมรอบพีเดเตอร์ด้วยความเร็วพีเดเตอร์ตอบโต้ด้วยการใช้เทคโนโลยีอาวุธล้ำยุคยิงแสงเลเซอร์ที่ผิวหนังหนาของงูใหญ่ แต่พญานาคไม่ได้รับผลกระทบมากนัก มันตอบโต้ด้วยการสร้างกำแพงน้ำที่พุ่งเข้าโจมตีพีเดเตอร์ พีเดเตอร์พยายามหนีออกมาแต่ก็ถูกจับอยู่ในลำธารน้ำแข็งที่แรงของงูใหญ่ควบคุม งูใหญ่สามารถกักพีเดเตอร์ไว้ด้วยพลังธาตุดินและน้ำ ทำให้พีเดเตอร์ไม่สามารถหลบหนีไปได้ ในขณะที่พีเดเตอร์รับรู้ถึงความพ่ายแพ้ งูใหญ่จึงเผยความเมตตาให้กับพีเดเตอร์ไป เพราะมันเห็นว่าพีเดเตอร์ไม่ใช่ศัตรูที่แท้จริง แต่เป็นเพียงผู้ล่าที่กำลังหาความท้าทาย จากนั้นพีเดเตอร์จึงถอยกลับไปยังยานอวกาศของมัน พร้อมด้วยความเคารพในพลังของงูใหญ่ หลังจากที่พีเดเตอร์สามารถหลุดพ้นจากการโจมตีของงูใหญ่ด้วยความชำนาญในการใช้พลาสมาคานอน มันหายใจหนักด้วยความเหน็ดเหนื่อย แต่ดวงตาสีแดงของมันยังคงมองหาคู่ต่อสู้ใหม่ สัตว์ประหลาดจากต่างดาวแห่งนี้ไม่เคยละทิ้งการล่า แม้จะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม ขณะที่พีเดเตอร์เดินลุยผ่านป่าทึบ มันได้ยินเสียงผิดปกติใต้พื้นดิน เสียงแปลกประหลาดดังขึ้นพร้อมกับการสั่นไหวของดิน ทันใดนั้นดินก็แยกออกจากกัน เผยให้เห็นตะขาบยักษ์ตัวมหึมาที่โผล่พุ่งออกมาจากใต้ดิน ขนาดของมันยิ่งใหญ่กว่าที่พีเดเตอร์เคยเจอ มันยาวเป็นสิบเมตร ลำตัวสีดำแวววาว มีหนามแหลมทั่วลำตัว ขามากมายของมันกระพริบแสงสีเขียวเรืองรองในความมืด ตะขาบยักษ์พุ่งเข้าหาพีเดเตอร์ทันทีด้วยความเร็วเหนือความคาดหมาย ฟันแหลมของมันพยายามขย่ำเหยื่อ พีเดเตอร์กระโดดหลบได้ในเสี้ยววินาที พลาสมาคานอนยิงสวนออกไปกลางลำตัวของตะขาบ แต่เหมือนจะไม่ทำให้มันเจ็บปวดแม้แต่น้อย เพราะเกราะที่แข็งเหมือนเหล็กกล้า พีเดเตอร์ตัดสินใจใช้กลยุทธ์การต่อสู้ มันพุ่งเข้าประชิดตัวตะขาบยักษ์ใช้ดาบคมกริบฟันที่ขาของมันจนขาดออก ตะขาบส่งเสียงแหลมสูงด้วยความเจ็บปวด แต่มันก็ไม่หยุดโจมตี มันฟาดหางหนามแหลมใส่พีเดเตอร์จนกระเด็นไปติดต้นไม้ใหญ่ ตะขาบยักษ์ไม่ปล่อยให้พีเดเตอร์ฟื้นตัว มันพุ่งเข้าใส่ด้วยความเร็วอีกครั้ง ทว่าพีเดเตอร์ยังมีไพ่ตาย มันใช้เทคโนโลยีล่องหนซ่อนตัวทันที ทำให้ตะขาบยักษ์หันมองหาพีเดเตอร์อย่างสับสน แต่ก่อนที่มันจะเข้าใจสถานการณ์พีเดเตอร์ใช้พลาสมาคานอนยิงใส่จุดอ่อนที่หัวของตะขาบยักษ์ ความร้อนสูงทำให้หัวของมันระเบิดเสียงดังสนั่น ปล่อยให้ร่างยักษ์ของตะขาบล้มฟุบลงไปกับพื้น ตะขาบยักษ์พ่ายแพ้ไปในที่สุด พีเดเตอร์ยืนอยู่ท่ามกลางซากศพของตะขาบยักษ์ สายตาของมันกลับเต็มไปด้วยความสงสัย มันคิดว่าอะไรที่ทำให้สัตว์ร้ายเหล่านี้โผล่ขึ้นมาจากป่าลึกลับนี้ คำตอบอาจอยู่ลึกกว่านั้นในป่าที่ดูเหมือนจะไม่ใช่ปกติอย่างที่เห็น